สวัสดีค่ะมาอีกแล้ววันนี้แอนแอนก็เปลี่ยนมุมจากห้องครัวมาเป็น สวนดอกไม้นะคะ นี่เป็นยังไงสวนดอกไม้ดอกใหญ่ๆเลยจ้า วันนี้ก็มีงานเทศกาลช่วงเดือนเมษาถึงพฤษภาคมนะคะที่รักจ๋าเป็นงานใน <coughs> ที่ในเมืองที่แอนแอน อยู่นะคะก็คืออยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานค่ะเดินมาประมาณสักห้าร้อยเมตรก็ถึงแล้วค่ะ ก็เอาบรรยากาศสวนทิวลิปนะคะมาฝาก ทุกทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศในสวนนะคะ ก็คือ creator นะไปไหนก็หยิบกล้องอุ้ยหลานสาวส่องแสบนะคะช่วงสัปดาห์นี้ส่องแสบมาหานะจ๊ะ แต่ก็ไม่ไม่ได้อยู่ดูแลกันเต็มที่นะคะก็ได้ดูแลกันช่วงพักเบรกแล้วก็ ช่วงตอนหัวค่ำนะคะแต่แสบก็ดูมีความสุขมากเลยแสบแสบ สองแสบนะคะ ก็เป็นพี่ที่รู้จักกันที่เมืองไทยนะคะก็ยังแวะเวียนไปมาหาสู่กันจ้ะนี่ก็เป็นบรรยากาศ โดยรอบนะคะก็คือสีสันสดสวยสดใสมากคือเข้ามาดูในงานแล้วคือสวยมากจ้ะที่รักจ๋า ส่วนทิวลิปตรงนี้นะคะที่รักจ๋ามันอยู่ที่มอร์กนะคะ ที่มอร์กสวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะที่รักจ๋าก็คือ เปิดให้ชมฟรีนะคะตั้งแต่ วันที่เก้าเมษายนจนถึง สิ้นเดือนเลยค่ะสิ้นเดือนพฤษภาคมเลยค่ะ ก็คือแบบสวยมากจริงๆแล้วช่วง weekend นี่ก็คือแบบอากาศดีนะคะทุกคนก็ออกมาทำกิจกรรมกันเยอะมาก คือวันนี้ก็คือเยอะมากจริงๆค่ะ ปกติเพราะว่าสองวันก่อนนั้นอากาศไม่ค่อยดีนะแล้วมันมาตรงกับวันอาทิตย์นะที่รักจ๋าคือคนเยอะมากออกมา hang out กันแบบ แบบเยอะมากจนแบบมีตั้งแต่ รุ่นเด็ก อยู่ในแคดดี้นะเป็นเบเบ้ก็คนในครอบครัวเขาก็พามาเดินนะคะมาพามาชมสวนนะ คือแบบบรรยากาศมันแบบ แล้วก็ จะบอกว่ากลิ่นของทิวลิปนะคะทุกคนแต่ละสีนะคะที่รักจ๋ากลิ่นจะไม่เหมือนกันนะกลิ่นแต่ละสีจะไม่เหมือนกันกลิ่นจะแตกต่างกันไปนะจะหอมไม่เหมือนกัน ไอ้นั้นว่าแล้วทำไมคนที่นี่เขาถึงมาดูแล้วก็มามาชมแล้วมันเป็น ดอกไม้ประจำเมืองเขาหรือเปล่าอันนั้นไม่แน่ใจนะที่รักจ๋าแต่ว่ามันสวยมากจริงๆ คือแบบทุกคนที่เข้ามาในงานก็คือแบบ ถ่ายรูปอะต้องถ่ายอะเพราะว่าสีสันสดใสสวยงาม แล้วก็มาบวกกับอากาศดี ยืนเมาส์มอยกันนะคะที่รักจ๋าแล้วส่วนในงานนะที่รักจ๋าเขาก็จะมีซุ้มต่างๆนะคะไว้ขายของมีของชำร่วยของแบบว่า handmade อะไรแบบนี้นะ แล้วก็แต่ละมุมก็จะแบบอืมละลานตาไปด้วยดอกทิวลิปเลยจ้า นี่เห็นไหมเด็กๆก็มาทำกิจกรรมกับครอบครัวนะคะ ก็คือเป็นกิจกรรมช่วงซัมเมอร์นะคะที่รักจ๋าเพราะว่าคนที่นี่ก็คือแบบเขาจะ enjoy มากกับการได้ออกมานอกบ้าน เพราะว่าการที่ออกมานอกบ้านเนี่ยมันเพราะว่าช่วงถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยมันก็ออกไปไหนมาไหนมันก็รู้สึกว่ามันมันจะลำบากมันเย็นเนาะขนาดเรามาอยู่เมืองไทยเรามาอยู่ที่นี่เรายังรู้สึกว่าเออมันลำบากเลยอะเพราะว่าด้วยความที่แบบอากาศมันไม่ค่อยดีมันไม่ค่อยดีเหมือนบ้านเราเนาะแต่พอเขาเจอแสงแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยอื้อหือเขายิ่งแบบมากับรอยยิ้มเหมือนกับเขารอช่วงจังหวะเวลานี้กันเลยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้ออกมานัดเจอกันหรือแบบมาเดิน walk in walk out มาทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเห็นไหมคะมีตั้งแต่เด็กที่แบบแรกเกิดจนเป็นแบบนี่สองแสบเป็นยังไงคะสองแสบกำลังบอกให้หลานๆทำ mini heart อยู่นะคะ เป็นยังไงคะบรรยากาศคือแบบดีมากจ้าใครที่แบบผ่านไปผ่านมาแถวแถวมอกนะคะอันนี้ก็ชวนมาเที่ยวนะจ๊ะเพราะว่าดอกไม้กำลังบานสวยมาก บอกว่าสวยมากจริงๆแม่ แล้วแต่ละสีนะจ๊ะที่รักจ๋าดอกแต่ละสีก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ดอกทิวลิปนะจ๊ะ แต่อันนั้นเห็นว่ามันสวยดี อันนั้นเห็นดอกสีขาวๆเนี่ยอันนั้นนึกถึงพวงมาลัยบ้านเราเลยจ้ะที่รักจ๋าคือมันเป็นแบบ เป็นแบบช่อยาวๆ แล้วก็เป็นแบบดอกเล็กๆนะ เออ แล้วก็ เออ นึกไปนึกว่า เออ มันเหมือนดอก มันเหมือนพวงมาลัยเนาะ เออ แอนก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนดูจ้ะที่รักจ๋าแอนก็ไม่รู้หรอกว่ามันชื่ออะไรเนาะ แต่อันนี้ก็ไม่ใช่เหตุอะไรปัจจัยหลักหรอก แต่ว่าเออ เห็นมันสวยดีก็เลยถ่ายมาให้ดูเนาะ นี่ก็จะเป็นนี่ทุกคนเห็นไหมคะว่า เออเขาก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวก็คือไม่ใช่มีแค่ชาวสวิสนะคะ ก็มาจากหลากหลายที่นะคะ คุณสามีกับสามีของพี่ก็คุยกันเมาส์มอยกันพอดีคุณชายเขาก็มีเพื่อนคุยอะนะเขาก็คุยเขาก็เมาส์มอยไปเนาะนานๆทีจะได้เมาส์มอยก็จะได้ออกมา hang out แบบนี้นะทุกคน ในจังหวะที่เราก็ทำงานเกือบจะแปดเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบ ไม่ค่อยมีเวลาได้เมาท์มอยกันกับคุณสามีสักเท่าไหร่นะคะ ต่างคน ก็ ต่างมีหน้าที่อะนะ เราก็มีหน้าที่ทำงานออกไปทำงาน แล้วก็ เวลาช่วงวันหยุดถ้าเกิดไม่นัดเจอกันกับเพื่อนก็ไม่ได้เจอนะที่รักจ๋า เพราะว่าถึงจะ ถึงจะเวลามันแบบเหมือนคล้ายๆยังไงอะบอกว่าบอกไม่ถูกเหมือนกับ ถ้าเราไม่นัดเจอกันตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้นัดเจอกันตอนไหนนะ ก็เลยบอกว่าโอเค ถ้า มาเยี่ยมหากันไม่ซีเรียสว่าเออไอ้นั้นต้องทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ เชิญค่ะ คือแบบมา มา มาทำกิจกรรมด้วยกันแบบนี้ก็มีความสุขไปอีกอย่างค่ะที่รักจ๋า เนาะ คนเราเนาะมันอยู่ไกลบ้านไกลช่องเนาะ การได้ เจอกันถึงจะไม่ ไม่ใช้เวลาไม่ได้เยอะมาก แต่มันก็เป็นความสุข การที่เราได้ดูแลแล้วก็ได้ ได้เห็นคน ที่ ใกล้ชิดเราก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ความสวยของบรรยากาศของสวนนะ เห็นไหมคะที่เราจากคุณจะเห็นว่าเออมันมีของชำร่วยที่เขาทำเหมือนคล้ายๆเป็น handmade นะจ๊ะที่รักจ๋า และนี่ก็จะเป็น ทะเลสาบที่ใหญ่ของที่นี่นะคะ ทะเลสาบที่นี่เป็น ถ้าเป็นเรียกว่าเป็นทะเลสาบก็คือน้ำจืดนะที่รักจ๋า เป็นน้ำจืด นี่ก็เขาก็จะไล่ไล่โตขึ้นมานะคะ ส่วนที่เขาจะเหมือนกับที่นี่เขาก็จะวางแผนว่าเออโอเค ช่วงจังหวะไหนแล้วดอกไหนมันจะขึ้นดอกไหนมันจะบาน แล้วก็ดอกไหนที่มันจะหุบลงนะเขาจะ ปรับให้มันได้ประมาณหนึ่งเดือนนะ ส่วนนี้ก็จะเปิดหนึ่งเดือนเต็มๆเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศริมลากนะทุกคน คือน้ำเย็นจ้ะที่รักจ๋า <laughs> ลงไปก็คือแบบบาดแหละ อือฮึ มันเป็น น้ำที่มาจากหลายๆที่นะ มันมาจากบนภูคงภูเขานะ เห็นไหม น้ำใสจิ้งเลยที่รักจ๋ามองเห็นปลาข้างล่างเลย มองเห็นหินเลย ดู อันนี้ก็เป็นมือใหม่นะคะ หัดทำคลิปนะจ๊ะที่รักจ๋า ก็นี่เป็นคลิปยาวตั้งแปดนาทีนะจ๊ะที่รักจ๋า ก็ทนทนดูไอ้นั้นไปก่อนแล้วกันนะ ไอ้นั้นพยายามที่จะ ทำคลิปออกมาให้ได้ เยี่ยมยอดเยี่ยมเพื่อที่จะให้ทุกคนได้สัมผัสถึงบรรยากาศที่อันนั้นพยายามที่จะสื่อให้ทุกๆคนได้ ได้รับชมรับ ฟังนะคะ พยายามที่จะเอาเก็บทุกรายละเอียดนะจ๊ะที่รักจ๋า นี่ก็จะเป็นมุมบรรยากาศนะคะ ก่อนจะออกจากงาน ก็ปรึกษากันว่าเออเราจะไปไหนกันดี เออหรือว่าเราจะนั่งดื่มนั่งทานกันข้างในสวนอะไรเงี้ย แต่ สรุปสุดท้ายแล้ว คุณสามีเขาก็บอกว่า โอ๊ย ที่นี่คนมันเยอะดูแค่นี้ก็พอแล้วล่ะ เดี๋ยวเราออกไปนั่งอัพ บาร์สักแก้วแล้วกัน